ทริปนี้นะครับเราจะไปเที่ยวเกาะช้างกันนะครับสามวันสองคืนนะครับ จะพาเด็กๆไปดำน้ำนะครับพาไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทด้วยนะครับ แล้วไปดูนะครับว่าเกาะช้างมีอะไรเที่ยวบ้างนะครับ
จุดแรกเราก็ถึงแล้วนะครับ ศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง วัดคลองพร้าวแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ร้านเติมซับรวมเส้นนะครับ แวะกินข้าวกลางวันกันนะครับผม ก็ง่ายๆครับ ขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ผมกินหมดแล้วนะ
ฮะ
เอาไปดิปะ เขาจะได้เอาจาน
เขาให้ไก่เยอะนะ
อันนี้ครับตอนนี้นะครับกำลังจะขึ้นเรือเอาเรือเอารถขึ้นเรือ นะครับข้ามฟากไปเกาะช้างนะครับ นั่งรอรอไปครับตกรอบไปรอบแปดโมงครับเนื่องจากพี่ชัยมาช้า ก็เลยต้องรอรอบ
ทำอะไรมาครับ
ซื้อเฟอร์นิเจอร์
มาถึงก็แปดโมงแต่ไปไม่ทันรอบแรกเลย
มัวแวะไปแวะซื้อเฟอร์นิเจอร์ครับผม
บอกไอ้ไอ้คนอยู่แถวนี้มาช้ากว่าไอ้คนอยู่กรุงเทพ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยค่ะ
บอกลงมาเลยครับ ได้คิวแรกเลยเหรอ
ได้คิวแรกครับเพราะเนื่องจากรอบที่แล้วเราเข้าที่หนึ่งมันมาเหมือนกัน
ไม่ใช่รถแข่งครับ
เอาเหรอ
จะนั่งเรือไปเกาะช้างนะครับ อันนี้คือเรือฟอร์เรลี่ที่เรานั่งอยู่
นี่กันนี่ มันกันอย่างนี้ได้ลูกกันแบบนี้ว่าไป
ทริปนี้นะครับเราจะไปเที่ยวเกาะช้างกันนะครับสามวันสองคืนนะครับ จะพาเด็กๆไปดำน้ำนะครับพาไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทด้วยนะครับ แล้วไปดูนะครับว่าเกาะช้างมีอะไรเที่ยวบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
แอตแลนติก
ใช้เวลากี่นาทีพี่ชัย
เด้เด้เด้
ข้ามฟากกันนะ สามสิบนาทีเลย
ดูมันดูมันมันใกล้นะแต่นานนะสามสิบนาที
เดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อไก่ตัดได้ไหม
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงเกาะช้างแล้วนะครับ จุดแรกนะครับ เรามาแวะซื้อกาแฟกันกินก่อนนะครับ ที่อเมซอนปตทนี่นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเกาะช้างนะครับ ผมซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ตรงนี้ห่างไปประมาณโลสองโลเนี่ยครับผม
ไปบนเขา
คือในบนเขานะครับ
จะเดินขึ้นกันไหวหรือเปล่าต้องเดินขึ้นไปไหว้รถจอดอยู่ข้างล่างแล้ว
เมื่อกี้ขับผ่านมาแล้วเห็นบันไดสูงๆอยู่ไม่รู้กี่ขั้นนะน่าจะมีหลักร้อยอ่ะ น่าจะมีหลักร้อยขั้นนะนะ
รอที่รถ เอ๊ะ
มึงไม่เคยกินอเมซอนกรุงเทพเหรอ
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ฮะ
ของฝาก
จุดแรกเราก็ถึงแล้วนะครับศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง เราต้องมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล กับทริปนี้ก่อนนะครับ เชิญครับนี่ดอกไม้บูชาครับ
ศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด เป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ชาวบ้านเชื่อว่าถ้ามีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจ หรือมีปัญหาต่างๆในชีวิตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็มักจะมาขอพรกับเจ้าพ่อเกาะช้างให้ท่านช่วยเหลือ เจ้าพ่อเกาะช้างท่านมักจะเมตตาอนุเคราะห์ช่วยเหลือให้ชาวบ้านพ้นทุกข์พ้นภัยได้ ผู้ใดขอมักจะประสบความสำเร็จ ไปไหน
เรานี่ครับจุดพลุครับเอ้ยจุด
บนไว้อ่ะ
จุดประทัดไม่ใช่มาแค่
นึกว่ามาแก้บน
ไม่ได้ไม่ได้แก้บนครับ จุดไงวะ
ไฟแช็กลนแค่นั้นเอง
นี่ก็หึมเลยครับผม
เออ
นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ว่าไงต่อวะ
มึงไปวัดจุฬามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่กูไปแต่เขาจุดกูไม่ได้จุดเอง
อ๋อแขวนไว้น่ะ
ทำไง
เดี๋ยวเราจุดประทัดเอาเลิกเอาชัยกันก่อนนะครับ
ครับผม
ถวายให้แก่ ศาลเจ้าพ่อเกาะช้างนะครับ
ได้ครับ เอาละครับดังแล้วครับ เฮ้ยติดจ้าช้าจังอะ ใกล้แล้วผม โอ้ย เข้าเข้า เข้าท้อง ไปเอาหัว
ดูเลขเหรอไหม
เดินเข้าเนี่ย นี่ไงใบเป็นสีแดงครับผม
ดึงออกมาเลยเลย
นี่ครับพิสูจน์ เลขอะไรครับ
แปดศูนย์สามกับสี่สองนะครับ
โอเคงวดนี้นะครับวันนี้วันนี้หวยออกพอดีเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
สาม นะ ถ่ายถ่ายชัดๆเลยนะ เลขสวยนะสี่สองเนี่ย
บนเกาะ
เมื่อกี้ก็จบไปแล้วครับหนึ่งวัดได้เลขกันมาแล้วครับเห็นกันแล้วนะครับเลขอะไรนะครับก็ไปซื้อกันเองนะครับ แต่กว่าจะลงคลิปก็คงออกไปแล้วแหละ <laughs> ไม่น่าจะทันจุดต่อไปจะไปเที่ยวไหนครับพี่ชัย
จะไปที่วัดคลองพร้าวนะครับ เป็น
ไกลไหมครับ
ประมาณสิบ เอ็ดกิโลครับ เป็นวัดที่เป็นวัดใหญ่วัดหนึ่งบนเกาะช้างที่ใครมาแล้วก็ต้อง ไปสักการะครับเป็นวัดที่สวยโบสถ์สวย
ไปกี่ครั้งแล้วคะ
ดูตามรีวิวครับเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน นะครับทางก็จะคดเคี้ยวหน่อย
อืม
อยู่บนเกาะครับ
ก็เป็นเขาอยู่ข้างบนนะ
เลาะไปตามเขาใช่
เอ็มอยู่ไหนหลัง
เขาอยู่ข้างบน
ใครที่ไม่เคยมานี่แนะนำว่าต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่นะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะจอดรถทิ้งไว้แล้วเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่
ใช่ที่ว่ามอเตอร์ไซค์ขี่ เพราะเส้นทางจะคดเคี้ยวอันนี้เป็นทางหลักอยู่ยังไม่
เอาไว้ศึกษาธรรมชาติ
ใช่
เปิดซันรูฟเลยไงศึกษาธรรมชาติ
มากเลยนะ
หรือไม่ก็ขึ้นสองแถวสะดวก
ซึ่งให้เสียตังค์ทำไมทองแถว
ใช่
หิวเหรอพี่
หิวสิหิวมากเลย ถึงเวลาแล้วเนี่ย
พี่ชัยพาแต่ไหว้พระยังไม่พากินข้าวที
ยังไม่ถึงเวลาครับ
ไหว้พระทำบุญเก่งเก่ง
มีเซเว่น
คนธรรมะธรรมโม
พระธรรมโม
อ่า
เดี๋ยวนี้ธรรมะธรรมโมค่ะไหว้พระก่อนนอน
สุดยอดเลย
แปลกๆผมเลย นั่งสมาธิด้วยห้านาที
คนเราอายุเยอะ
หัวข้ามกินเหล้า
เออ
ก่อนนอนไหว้พระ
เอออะไรอย่างเงี้ย รู้รู้รู้จังหวะ
โดนรถล้อเหยียบ
เนี่ยเราจะเริ่มเส้นทางขึ้นเขาคดเคี้ยว
ทำเหมือนเคยมาเลยนะ
ก็ดูตามรีวิวครับต้องศึกษารีวิว
อ๋อ
มาหลายครั้งแล้ว แต่ที่มาเขาจะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมไทยเดี๋ยวอะ มานอนฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ ฝั่งโน้นใช่
นอนได้เลย
จะอยู่ฝั่งโน้น
สวยนะบรรยากาศ
มีจอดรถ
ทางนี้ค่อนข้างชันเลยนะ โค้งลงขึ้นลงขึ้นลงโค้งคดเคี้ยวเลย ใครไม่ชำนาญก็ เบรกไม่ได้นะครับ <laughs> ขับรถเหยียบเบรกอย่างเดียวเลยอันตรายครับ
ใช้เกียร์ต่ำ
ต้องใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียว นี่ก็ขับมาสักพักก็ถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าเรานี่คือวัดคลองพร้าวนะครับ คลองพร้าว คล้ายๆกับชื่อวัดอะไรนะภูพร้าวตอนอยู่บนเลยนะ
อ๋อ วัดเรืองแสง
วัดเรืองแสง ถ้าใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะครับ ที่ทริปอุบลนะครับ วัดเรืองแสง สวยงามมากครับที่เราไปถ่ายมา
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดคลองพร้าวแล้วนะครับ นะ ใช่
ของพร้าวว่าถูกแล้ว
<laughs> ครับเป็นวัด ที่อยู่บนเกาะช้างวัดหนึ่งครับ
ใหญ่เลยนะ
ที่ใครมาก็ต้องมาทำบุญที่นี่ก่อน เป็นวัดใหญ่วัดหนึ่งครับผม ครับ เชิญชมโบสถ์ข้างใน
ด้านหน้าทางเข้าพระอุโบสถจะมีรูปปั้นพญานาคเก้าเศียร องค์สีเขียวอยู่ทางด้านซ้ายมือ และองค์พญานาคเจ็ดเศียรองค์สีขาวอยู่ทางด้านขวามือ ทางเดินเป็นสนามหญ้าสวยงาม พระอุโบสถรูปแบบสวยงามวิจิตร มีจิตรกรรมฝาผนังอยู่ด้านนอก หน้าประตูทางเข้าจะมีสิงห์อยู่สององค์เฝ้าประตูทางเข้าอยู่ วัดคลองพร้าวตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ถือกำเนิดขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีพระครูนิเทศธรรมยาน เจ้าคณะอำเภอในสมัยนั้น พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในเกาะช้าง ร่วมกันสร้างเป็นที่พักสงฆ์ แล้วได้นิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์ อินทวันโน มาเป็นหัวหน้าสงฆ์ มีการพัฒนามาเป็นลำดับ จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นวัดคลองพร้าว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ผมไม่ค่ะซื้อ อะไรอะไรก็ได้ค่ะ อ่าแต่ตอนนี้เลขนายกจันแปดเก้าเก้าแปดหกแปด
ถวายน้ำมันตะเกียงครับ
อืมเพื่อเพื่ออะไรครับ
เพื่อชีวิตที่
จะรุ่งเรืองหน้า
รุ่งเรืองสว่างไสวนะครับ
อ๋อ
สวัยไปข้างหน้า
แม่ แม่ทำอะไรครับ
ใส่น้ำมันตะเกียงค่ะ ชีวิตจะได้รุ่งโรจน์ก็ช่วงสว่างเหมือนแสงเทียนแสงไฟ
อืม
มือจะสั่นๆนิดนึง
ยังไม่ได้นี่
ก็จบไปแล้วนะครับ สองวัดนะครับ <laughs>
ร้อนจ้าเลย
ก็เอาร้อนดีนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ไปหาข้าวกินกันละ กินข้าวก็น่าจะเป็นหาง่ายๆครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ พี่ชัยกำลังหาอยู่ครับ ร้านไหนดีนะครับ
กำนัน
เราก็จะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อลุงกำนันก๋วยเตี๋ยวเรือ ในเพจนี่ขึ้นถึงห้าดาวใช่ไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
เดี๋ยวลองไปชิมดู
คะแนนเต็มสิบ
เต็มห้า ไม่ใช่ข้อสอบครับอันนี้
อ๋อ เราสอง ไปลองชิมกันว่าอร่อย สมคะแนนรีวิวหรือเปล่านะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกำนันนะครับ เดี๋ยวเราออกจากวัดไปนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปประมาณสองกิโลนะครับ ก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกำนันนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันนะครับ ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ
สม
สมกับคะแนนรีวิวห้าดาวหรือไม่ ต้องไปดูกัน
ลุงกำนันก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วเรามาลองชิมดูว่าจะห้าดาวจริงหรือเปล่า
มีขนม มีขนมจีนด้วยมีขนมจีนเนี่ยขนมจีนมีหวาน
มีผัดไทยด้วย ตอนนี้เราอยู่ร้านเติมซับรวมเส้นนะครับ แวะกินข้าวกลางวันกันนะครับผม ก็ง่ายๆครับ ขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อันนี้ก็
ผมกินหมดแล้วนะ
ฮะ
เอาไปกินปักเขาจะได้เอาจาน
มันเขาให้ไก่เยอะนะ มันก็ผักกระบังทำไมเนี่ย ไหนก็สักหน่อยนะโรยถั่วงอกหน่อย
สรุปว่าเขาชื่อร้านอะไรกันแน่
ไม่รู้ไม่มี
มีส่งชื่อ
เออ
เติมซับ
หรือว่าลุงกำนัน
รวมกันไงได้กัน
ก็น่าร้านเดียวกันแหละนะ
ไม่ใช่หัวละพาย แล้วก็เขามี
แกงเขียวหวานก็แกงเขียวหวานไก่นะครับ มีใส่เลือดด้วย
ใช่หอมมาดี ถ้าอ้วนนะ
รสชาติดีครับเข้มข้นดี ไม่เค็มจนเกินไปครับ รสชาติ ครับ
เดี๋ยวรอน้ำพริกอยู่
ถือว่าใช้ได้ครับอร่อย
แอมแอมบอกพี่ชายเดี๋ยวว่าเมื่อกี้นาวาพูดว่าเอ้ยนิชาพูดอะไรว่าทำไมพ่อทำไมพ่อต้องเข้าวัด
ก็เดี๋ยวเรากินขนมจีนเสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักกันแล้วนะครับ
ทำไมทำไมพ่อต้องเข้าวัด
ก็ให้เด็กๆไปเล่นน้ำกันนะครับวันนี้ วันนี้ก็น่าจะอยู่ที่พักเลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยว เที่ยวเกาะเที่ยวทะเลนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีทริปดำน้ำด้วยครับ
ก็ทำชั่วไปเยอะ ชั่วอะไรบ้างลูก เราอันนี้ดูดูเสียง
ครับขนมจีนอร่อยครับ กะทิ ใช้ได้ เข้มข้นครับ รสชาติเข้มข้นดี อร่อย อร่อย
พี่น้ำก็หยุดงานสบายๆเลยป่ะ
หยุดไว้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
เดี๋ยวขนมจีนพักร้อนไงพี่พักร้อยตั้งยี่สิบวันปีเนี่ย
อ๋อ
ให้ลงเรียกพี่ต้อง
จบไปแล้วนะครับหนึ่งชามเมื่อกี้ อันนี้ก็ต่อด้วย
ต้อมชอบเหมือน
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำตกหมูนะครับ
ไวก่อนพวกนี้อร่อย
เรียนนี่ไง
ให้เยอะครับเต็มชามเลยครับ
วัดก็ไม่ได้เลยนะแพงอีกเรียนไม่ขาดอะไรได้
เส้นเยอะนี่คลุกยากมากเลยนะ
ใช่ว่า
ถามที่แอมมีป่ะ
คนละสามร้อยสามร้อยเพียงแหละ
อ้าวที่เลยโลกมาให้
คั่วตับหมูตุ๋น
ขอตั้งไหนวะ อันนี้ อันนี้อันนี้ใบร้อยเหรอ สองร้อย โอนได้ใช่ไหมคะ
นั่นไงแปดถึงสามสี่สองเลยที่น้ำมีป่ะมีอะไรเกี่ยวเกี่ยวอะไรป่ะ
อร่อยครับก็ได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยป่ะ
เป็นไงครับก๋วยเตี๋ยวเรือห้าดาว
สมราคา
ใช้ได้อยู่นะ
ไม่ได้ค่ะ
ขนมจีนก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่
น้ำยา
น้ำยาก็อร่อย
นี่ครับรสชาติเข้มข้นมาก
แต่ไม่มีใบ
ยากะทิพี่ชายกินอะไร
ยาที่เข้มข้น
แต่ไม่มีใบ
ผมกินแกงเขียวหวานเขาไม่ค่อยมีผักให้นะมีถั่วงอกอย่างเดียว
แมงลักต้องมีแมงลักก็อร่อย
อืม
แกงเขียวหวานที่โหระพาถูกแต่ไอ้ขนมจีนกินแมงลัก
ก็อิ่มครับอร่อยด้วย แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเราจะเดินทางไปที่พักกันแล้วนะครับ
The Splash
เดอะสเปซเกาะช้าง
เดอะสเปรสเกาะช้างนะครับ จากตรงนี้ไปกี่โลพี่
ไปนิดเดียวครับสามกิโลเท่านั้นเอง
สามกิโลนะครับผมใกล้นิดเดียวครับเกาะมันไม่ใหญ่นะ อยู่ใกล้ๆกันหมดแต่ละที่
ไม่ใหญ่
แล้วจะไปชมวิวตอนไหนอะตอนเย็น จุดชมวิวอ่ะที่สวยอ่ะ
เดี๋ยวว่ากันอีกที <laughs> จะชมวิว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่พักเลยนะครับ
เดอะสเปซเกาะช้าง นะครับมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ส่วนน้ำ
น้ำ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ตัวน้อย
มันมีกี่ตัว ไม่รู้ เอาเลย